Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 3, It Was Great, in the topic of exercise review. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งวันนี้เราจะอยู่ในครั้งสุดท้ายของ Unit 3 แล้วนะคะ ชั่วโมงหน้า we gonna have a test. ชั่วโมงหน้าจะเป็นการสอบเก็บคะแนนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ดังนั้นวันนี้จะเป็นการทบทวน การทำแบบฝึกหัดทั้งในหนังสือเรียนแล้วในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ So prepare yourself about prepare student book and <laughs> also workbook before we get start นะคะ เตรียมหนังสือเรียนและเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยเพื่อเข้าสู่การเรียนค่ะ So if you're ready, let's start. ช่วงนี้นะคะนักเรียนไปเตรียมหนังสือเรียนและหนังสือแบบฝึกหัดมาได้เลยนะคะ ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งวันนี้เป็นการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนและหนังสือแบบฝึกหัดหน่วยการเรียนรู้ It Was Great ส่วนจะมีการส่งงานไหม รอดูกันไปก่อนนะจ๊ะ โอเค next มาดู lesson plan ค่ะว่าเรียนอะไรกันไปแล้วบ้างนะคะ Words and sentences คำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับสัตว์ทะเลเราเรียนไปแล้วนะคะ Regular verb การเติม ed ท้ายคำกริยาก็เรียนไปแล้วนะคะ Did and didn't การใช้ did และ didn't แน่นอนเราก็เรียนไปแล้วนะคะ โอเค guys, exercise review วันนี้เป็นการทบทวนนะคะ มาเลย Open your student book on page number 39. Open your student book on page number 39 เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 39 ค่ะ แล้วนักเรียนจะเห็นแบบฝึกหัด คำสั่งเขาจะบอกไว้ว่า Read the letter and answer the questions. Read the letter and answer the question คือให้อ่านจดหมาย แล้วมาช่วยกันตอบคำถามนะคะ เราจะอ่านพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราจะตอบไปพร้อมกันเลย เพราะวันนี้เป็น exercise review นะคะ มาเลยนะคะ Dear Harry แสดงว่าเขาเขียนจดหมายถึงคนชื่อ Harry นะคะ How are you? คุณสบายดีไหม This weekend I visit the aquarium with my school. นักเรียนจะเห็นเลย visit เป็น ed เป็น regular verb แสดงว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว เพราะเขาเขียนจดหมายเล่าเรื่องราวของเขาแสดงว่าเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาทิตย์เนี้ยฉันได้ไปเที่ยวอควาเรียมกับเพื่อนที่โรงเรียน I like the seahorses, starfish and dolphins.
ฉันชอบทำไมคะ ม้าน้ำ ปลาดาว แล้วก็ปลาโลมา I didn't like the jellyfish แต่ทำไมคะ แต่เขาไม่ชอบแมงกะพรุนใช่ไหมคะ I watched some dolphins in the pool. ฉันได้ดูปลาโลมาในสระด้วย นักเรียนเคยเห็นไหมคะ มันจะมีการแสดงปลาโลมานะคะ A dolphin was playing with a ball. ปลาโลมาได้มีการเล่นกับลูกบอล Here are some photos of me with a dolphin. นี่เป็นรูปของฉันที่ถ่ายคู่กับปลาโลมา แสดงว่ามีการส่งรูปไปให้ดูด้วย A seal and some seahorse แล้วก็มีแมวน้ำ แล้วก็ยังมีม้าน้ำจำนวนหนึ่งนะคะ February is very cold. เดือนกุมภาค่อนข้างหนาวมากเลย แสดงว่าผู้เขียนในระยะเวลาที่เขียนเป็นอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ It was freezing หนาวเยือกแข็งเลย But I was happy because the trip was interesting. แต่ฉันมีความสุขมากเลยเพราะว่าทริปที่ฉันได้ไปเที่ยวทำไมคะ มันน่าสนใจ See you soon. See you soon แปลว่าแล้วพบกันนะ แล้วเจอกันใหม่ เจอกันเร็วๆนี้ Love ด้วยรัก Chris คนเขียนชื่อคริสเขียนถึงแฮร์รี่นะคะ เอาละไปตอบคำถามกัน Okay guys, we are still in the same page is student book on page number 39 นักเรียนดูเลยนะคะคำสั่งเขาบอกว่า read the letter and answer the question แปลว่าให้อ่านจดหมายแล้วให้ตอบคำถาม เพราะฉะนั้นมาตอบคำถามพร้อมกันเลยนะคะอ่ะมาดูข้อที่ 1 Where was Chris? Where was Chris? Where แปลว่าที่ไหน คือคริสอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ คริสอยู่ที่ไหนคะ He was at the aquarium. He was at the aquarium. อย่าลืมนะคะ คริสเป็นผู้ชายเขาก็เลยต้องใช้ he นะคะ ถ้าประโยคคำถามมีกริยาช่องที่ 2 ประโยคคำตอบก็ต้องเป็นกริยาช่องที่ 2 นะคะ อย่าลืม มาดูข้อที่ 2 ค่ะ What did he like? What did he like? แล้วคริสชอบอะไร He liked the seahorse, starfish and dolphins. เขาชอบทำไมคะ เขาชอบม้าน้ำ ชอบปลาดาว แล้วก็ชอบปลาโลมาค่ะ Number three, Did Chris play with the ball? Did Chris play with the ball? ถ้าประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย did ก็ต้องตอบเป็น yes หรือ no คำถามถามว่าคริสได้เล่นบอลหรือเปล่า ใครเล่นบอลคะ ปลาโลมาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องเป็น no, he didn't. No, he didn't เพราะว่าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ก็เลยต้องใช้ didn't. Number four, What was the weather like? What was the weather like? และสภาพอากาศเป็นยังไงคะ It was freezing. It was freezing. มันหนาวเยือกแข็งเลยใช่ไหมคะ ต่อนะคะ How was the trip? How was the trip? แล้วทริปที่ไปมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง The trip was interesting. The trip was interesting นะคะ ทริปเนี่ยมีความน่าสนใจเลยทีเดียว อ่ะ ไปกันต่อนะคะ Okay guys, open your student book on page number, let me see, on page number 31. Open your workbook on page number 31 หน้านี้ครูแพรได้สั่งให้นักเรียนไปทำก่อนหน้านั้นแล้ว ถ้าคนไหนทำแล้วให้ตรวจสอบนะคะว่าตัวเองมีความเข้าใจแล้วทำได้ไหม ถ้าทำได้ก็คือทำไมคะ ทำแบบทดสอบทำข้อสอบครูแพรได้แน่นอนนะคะ คำสั่งเขาบอกว่า read and complete. Read and complete คือให้อ่านแล้วทำเรื่องราวให้สมบูรณ์จะต้องจับคู่คำกริยาลงไปนะคะมาอ่านพร้อมกันเป็นแนวนอนนะคะ คำศัพท์ตัวไหนเขียนแปลตามได้เขียนลงไปเลยนะคะมา plant plant ปลูกพืชนะคะ ปลูกนะคะ watched watched ดู talked talked พูดคุย was was เป็นอยู่คือ worked worked ทำงานนะคะ chat chat พูดคุย listen listen ฟัง played played เล่น cleaned cleaned ทำความสะอาด help help ช่วยเหลือ นักเรียนสังเกตนะคะ ในตารางเป็น regular verb หมดเลย แสดงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะต้องเกิดขึ้นในอดีตแน่นอนนะคะอ่ะมาดูข้อที่ 1 ทำพร้อมกันนะคะ I at home yesterday เห็นไหม yesterday แปลว่าเมื่อวาน เมื่อวานฉันอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านภาษาอังกฤษเราเรียกว่า I was at home yesterday ต่อนะคะ In the morning ในตอนเช้านะคะ In the morning I clean my bedroom. I clean my bedroom. ฉันทำความสะอาดห้องนอนนะคะ ต่อนะคะ After that after that หลังจากนั้นทำไมคะ In the garden with dad. In the garden with dad หลังจากนั้นทำไมคะ Worked in the garden with dad. Worked in the garden with dad. ทำงานอยู่ในสวนกับพ่อนะคะ We some flowers. We some flowers. เราทำไมคะ อยู่ในสวนก็ต้องอะไรกับดอกไม้คะ Plant. Plant some flowers. เราปลูกดอกไม้ In the afternoon, I to music. Music แปลว่าดนตรี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไมคะ I listen to music and games on computer. แล้วก็เล่นเกมคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ Played games on computer. Before dinner, I mom in the kitchen. ก่อนจะทานอาหารเย็นเราก็ควรที่ทำไมคะ Help. Help ช่วยคุณแม่ในห้องครัวก่อน After dinner หลังมื้อเย็น I TV ทำอะไรกับทีวี Watched TV หลังจากนั้นทานอาหารเย็นเสร็จก็ไม่ใช่ทาน ดูทีวีค่ะ Then I to my Canadian friends on the internet. เขามีเพื่อนต่างชาติด้วยนะคะ มาจากประเทศแคนาดาใช่ไหมคะ I talked to my Canadian friends on the internet. We chat for an hour. คุยกัน1ชั่วโมงเลยทีเดียว เป็นไงคะ ง่ายไหมคะนักเรียน นักเรียนจะเก่งภาษาอังกฤษได้ ถ้านักเรียนฝึกฝนทำงานนะคะ แล้วก็จดจำคำศัพท์บ่อยๆ ก็จะเก่งค่ะ Okay guys, no homework for today because next class you're gonna have a test. So read a book before you have a test also. อย่าลืมนะคะ ชั่วโมงหน้ามีการสอบดังนั้น อ่านหนังสือทบทวนคำศัพท์unit ที่ 3 ก่อนสอบด้วยนะคะนักเรียน And I will see you next class. You can contact me follow this. สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า Line นะคะ Okay guys, have a great day and see you next class. Don't forget you have a test next class also. ขอบคุณสไลด์สวยๆนะคะ จากเว็บไซต์สไลด์คานิวัลด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ See you next class. สวัสดีค่ะ